โอเคเด็กๆครับตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับกับ map ที่มีชื่อว่า Theme Park Tycoon 2 นะฮะเราจะมาสร้างสวนสนุกกันโอเค เริ่มเลยและนี่คือที่ที่เราจะต้องเอาไว้สร้างสวนสนุกนะครับตอนนี้เป็นกลางคืนด้วย อย่างแรกที่ต้องสร้างนี่เลยเครื่องเล่นโป๊ะเชะเขาให้ แล้วเขาบอกว่าให้เราสร้างทางเข้านะครับทางเข้าเครื่องเล่นแล้วก็มีทางออกด้วย จากนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างทางเชื่อมต่อนะครับนี่ Q Path เป็นทางเชื่อมต่อสำหรับทางเข้าเครื่องเล่นแล้วก็กดผ่านตรงนี้มานี่อันนี้เป็นทางเชื่อมต่อทางออกครับทุกคน โอเคตอนเช้าพอดีนะครับ นี่เราเป็นเจ้าของสวนสนุกหลังจากนั้นครับ เขาบอกว่าให้เราเปิดใช้ด้วยโอเคต้องเปิด ใช้บริการนะครับค่าเข้าเรียกเก็บต่อคนอยู่ที่10เหรียญ โอเค นอกจากนั้นแล้วสวนสนุกเนี่ยจะต้องมี เครื่องดื่มให้บริการนะครับโอเค เราก็จัดตั้งเครื่องดื่มไว้เป็นซุ้มเครื่องดื่มนี่น้ำแข็งใส พร้อมพนักงาน เตรียมเสิร์ฟเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดู ตรงนี้ข้างบนตอนนี้เรามีคนมาเยี่ยมชมสวนสนุกเรา5คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 9,000 กว่าเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเพิ่มครับทุกคน เราจะสร้าง Intense นี่ดีกว่า Intense Light นะครับน่าจะเป็นสวนที่เป็นเครื่องเล่นที่ อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อยโอเคเราสร้างตรงนี้นะครับเราก็สร้างทางเข้า ตรงนี้แล้วเราก็สร้างทางออก ตรงนี้หรือเปล่านะตรงนี้แหละ โอเค จากนั้นครับทุกคนเหมือนเดิมเลยเราก็จะต้องสร้างทางเชื่อมต่อ สำหรับทางเข้านะครับนี่เลยโอเค แล้วก็ทางเชื่อมต่อสำหรับทางออกนี่โอเค จากนั้นครับเราก็จะ ไงล่ะเดี๋ยวนะ ผมจะต้องเปิดใช้โอเค10 เหรียญเหมือนกันละกันตอนนี้ เปิดแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอ๊ะสวนสนุกควรจะมีอะไรเพิ่มไหมนะ น่าจะต้องมีห้องน้ำนี่ไงเราต้องทำห้องน้ำไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ทำไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่ะตรงนี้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 น่าจะโอเคนะครับ อ้าวผิดด้านเหรอครับทุกคน เดี๋ยวนะเอาใหม่ ห้องน้ำเราทำผิดด้านแล้วทุกคน เดี๋ยว ต้องอย่างนี้โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะลบอันนี้ทิ้งนะครับ ลบยังไงอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้กดอันนี้แล้วลบทิ้งโอเค จากนั้นครับเราต้องสร้างอะไรอีกดีนะโอ้ตอนนี้มีคนมาต่อคิวด้วย มีต่อคิวนี่เครื่องเล่นนี่เลยถ้วยชา ถ้วยชาวุชวนปวดหัวนะครับ โอเคถ้วยชาหมุน ทีนี้เราต้องขยายเพิ่มนะทุกคนเราอาจจะต้องสร้างพื้นแหละ สร้างพื้นสร้างพื้นนี่ สร้างผาดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องสร้าง เครื่องเล่นเพิ่ม ขยายก่อนขยายพื้นที่ก่อน โอเค จากนั้นครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูตรงนี้ก่อนว่าเราเปิดใช้บริการแล้วมีคนเข้าไปเล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนี้ มีคนมาต่อด้วยล่ะทุกคน มีคนมาต่อเขาจะเล่นของเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนปุ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีคริสตัล เธอมาเล่นเหรอ นี่ไงอ๋อมีคาเมโร่เล่นอยู่ โอเคโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้เราสร้างรายได้ได้ จากนั้นเราจะต้องสร้างเพิ่มและการสวนสนุกอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนเราลืมไป เราจะต้องสร้างถังขยะด้วยทุกคน ถังขยะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวนะผมหาก่อนอาจจะต้อง search นะ search ภาษาอังกฤษถังขยะ bin ใช่ไหมโอเค bin นี่ไงเจอแล้วทุกคน แล้วก็เราก็ต้องหมุนถังขยะให้มันถูกที่ถูกทางนะ โอเคเขาจะได้ทิ้งได้นั่นแหละแจ๋วไปเลย แล้วก็เราต้องสร้างอะไรอีกล่ะ ไฟไหมไฟภาษาอังกฤษนะครับทุกคน light ใช่ไหม โอเค light เราต้องสร้างไฟด้วยนี่ ปักตรงนี้เลยโอเค ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวนะ หมุนให้ถูกก่อน ตรงนี้แหละจะได้สว่างสว่างกันฝั่งนู้นด้วยไหมโอเคเราไปดูก่อน ผมจะต้องสร้างไฟตรงนี้ด้วย ข้างหน้าสวน โอเค โอเคจะได้สว่างสว่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ต้อนรับทางเข้าเลยมันจะได้สว่างตอนคืนจะได้ไม่มืดนะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้เอาซะหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แฮะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ได้ไหมนะ ตรงนี้แล้วกันเอาตรงนี้แหละจะได้สว่างทั่วถึง โอเค ขอตรงนี้อีกสักอันได้ไหมเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเดินติดนิดหน่อย โอเค นี่ติดตรงนี้เลยโอ้โหตอนนี้มีคนอยากจะเล่น ถ้วยชาหมุนเยอะมากนะครับต่อคิวกัน ตอนนี้มีคนมา29คนแล้วนะครับอ้าว ใครมาทิ้งขยะตรงนี้เนี่ยอยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยโอ้โห แย่ชะมัด ตกกด F นะครับโอ้ยขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องสร้างถังขยะเล็กสักอันหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวขอถังขยะเล็กสักอันละกัน เขาจะได้ ทิ้งกันได้นะครับโอเคขยะเล็กอันไหนนะ อันนี้ได้ไหมนะทุกคนนี่ไงที่ทิ้งกระป๋อง นี่ต้องไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะหมุนให้เรียบร้อยโอเคแจ๋วเลย แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย เขาบอกว่า อาจจะต้องมีอาหารด้วยหรือเปล่าใช่เลยทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะต้องสร้าง ศูนย์อาหารซะหน่อยไหมล่ะ ศูนย์อาหารเอาพิซซ่านะพิซซ่าดีกว่าทุกคนพิซซ่านี่ พิซซ่าอยู่ตรงนี้ โป๊ะเชะเขาให้แล้วเราก็ สร้างทางนะครับให้เข้าสู่ร้านพิซซ่าแบบนี้เลยโอเค คราวนี้แหละทุกคนได้กินพิซซ่าแล้ว แจ๋วไปเลยครับถังขยะเราก็มีละ เราก็สร้างทางเชื่อมต่อไปแบบนี้ ทีนี้ตอนนี้ตังเราเหลืออยู่ 8,000 ครับทุกคน เราอาจจะต้องสร้างเครื่องเล่นเพิ่มเติมนะ อย่างน้อยมีสัก3อย่างเป็นยังไงนะ อันนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้อันนี้ 20,000 กว่าเลยอ่ะไม่น่าจะไหวนะทุกคน เดี๋ยวนะเอาเป็น basic ก่อนดีไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ Gentle Right เอาม้าหมุนแล้วกันทุกคน เครื่องเล่นหมุนๆนี่เป็นที่นิยมนะ โอเคม้าหมุนเราตั้งตรงนี้ได้ไหมได้เลยโอเค ได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องสร้างทางนะครับทุกคน เดี๋ยวลืมไปเลย เรายังไม่ได้สร้างทางเข้าเลยครับทุกคน สร้างทางเข้าก่อนนี่ไงทางเข้านี่ม้าหมุน เราก็สร้างทางออกด้วยโอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องสร้างทาง คิวพาด สำหรับทางเข้าตรงนี้แล้วก็ผาดธรรมดาสำหรับทางออกตรงนี้ครับ แล้วก็ เรายังไม่เปิดใช้บริการเลยทุกคนเราต้องเปิดใช้บริการก่อนเราคิด12เหรียญแล้วกันต่อการใช้บริการ1ครั้งนะครับกด Open เลย แจ๋ว ไหนลองเทสได้ไหมอ่ะ ฮ่า ไหนลองเล่นดูได้ไหม หวัดดีครับ ผมเล่นให้ดู ฉันจะนั่งม้าหมุน มีคนมานั่งเป็นเพื่อนด้วยสวัสดีเพนนี่ ตอนนี้ม้าหมุนทำงานนะครับ มีคนเริ่มสนใจม้าหมุนด้วย ถือว่าเราเป็นเจ้าของนะครับเราก็เทสก่อนสักรอบนึงกันอุ้ยมีคนเยอะเลยตอนนี้29คน แย่แล้วใครมาทิ้งอะไรไว้แบบนี้เนี่ยนิสัยไม่ดี โอเค ตอนนี้ไฟมันมืดไปหน่อยหรือเปล่าทุกคน งั้นเราอาจจะต้องสร้างไฟซะหน่อยนะ ข้างหลังมันมืดไปหน่อยอ่ะ โอเค สร้างนี้ได้ไหมอ่ะเป็นคริสตัลโอ้โหตรงกลางนี่เท่เลยนะเนี่ย โอเคเราสร้างตรงนี้ดีกว่าเป็นคริสตัล ไม่สามารถสร้างตรงนี้ได้หรองั้นตรงนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ไฟตรงนี้เพื่อความสว่าง ของลูกค้าทุกคนนี่โอเคแจ๋วเลย แล้วก็เราก็อาจจะต้องสร้างอะไรเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้มีอยู่ 3,000 กว่าเองอะ ตอนนี้ เราน่าจะ ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ คนมาเยี่ยมเยียน29 คนนะโอ้ยแต่คนมาต่อม้าหมุนเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอ้ถือว่าใช้ได้ประสบความสำเร็จแต่ทำไมเครื่องนั้นไม่มีคนมาเล่นเลยล่ะ หรือว่ามันอาจจะน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า มันอาจจะน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าไหนดูซิ โอ้โอเค น่าจะต้องมีคนมาเล่นเพิ่มแหละ แต่ว่าม้าหมุนนี่คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ ถ้วยชานี่คนเล่นเยอะเหมือนกันด้วย ตอนนี้เงินเรายังไม่พร้อมสร้างอะไรเท่าไหร่นะมีคนไปเล่นในนั้นละ แสดงว่าเป็นคนใจกล้าสวัสดีครับ ชื่ออะไรอ่ะ ไหนดูสิ เอเลียดเหรอโอ้โหเล่นที3คนเลยแจ๋วโจอะไรโจน่า แจ๋วเลยตอนนี้ มี31คนแล้วครับตอนนี้ สวนสนุกเราไม่ธรรมดาเลยตอนนี้ ตอนนี้เขาถามหาเครื่องดื่มแหละทุกคน นี่ไงเครื่องดื่มก็มีอยู่แล้วนี่นะนายก็มากินตรงนี้สิเนี่ยน้ำแข็งใส <laughs> ถามหาอาหารตรงนี้ก็มีนี่ไงพิซซ่าอยู่นี่ พิซซ่าอยู่นี่นายมากินพิซซ่าตรงนี้ นี่ไงเขาก็ซื้อกันอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหมล่ะ ตาถั่วจริงๆเลย อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับเราเริ่มสร้างสวนสนุกกันแล้วนะฮะใครที่ชอบเล่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์แมปไว้ให้นะครับใต้คลิปแล้วก็เล่นตามกันมาได้แล้วกันแล้วก็ใครอยากจะ add friend เป็นเพื่อนกันก็ add ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาขยายธุรกิจสวนสนุกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Judgment Night of.